สวัสดีครับ VjitBlog ใน YouTube ครับมื้อนี้ครับมีเมนูมาฝากครับมื้อนี้เฮ็ดเองครับกินเองครับ ขาวจูนพูนรสนี่คือมันเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู คั่วเนื้อใส่ ใบผักชีลาวพี่น้อง ใส่เป็นเนื้องัวเนาะมื้อนี้เนาะ เนื้องัวก็ได้เนื้อหมูก็ได้ครับพี่น้อง
แล้วเพิ่นใส่ต้นหอมบ่น่ะพ่อ
เด้ ต้นหอมมาใส่ใส่แต่ผักชีลาวล้วนๆ นี่ครับหั่นเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการ ประกอบอันนี้
อันนี้อะไร
เป็นพริกแกงสำเร็จเนาะแต่ว่าเราจะตำของเราเพิ่ม ก็มี เขาเรียกว่าขิงไข่กับหัวหอมเนาะกับกระเทียม โขลกอ่าขิงไข่กันครับ เขาตำผสมกับอ่าพริกแกงสำเร็จของเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องเขาบ่พอ ใส่เป็น อ่าโครกเล็กครับไม่ค่อยตำละเอียด เสียงดังนิดนึง หั่นเป็นฝอยๆครับน้อยเท่าใดยิ่งดีครับเพราะมันจะตำละเอียดง่าย โอเคเพิ่มความหอมด้วย อุ้ยตายถือกล่องไหมมา หอมแดงครับ เพิ่มความหอม ระวังกระดอนครับ
กระโดน
ถ้าตำมันแตกก่อน โอ้
ตำภาษาหกแตก
หัวตกหมอนมาแล้ว จากนั้นเขาก็ น้ำพริกแกงที่เขานี้อยู่แล้วครับ ผสมลงไปเลย อืม มันก็หัวตกหมอนเลยสิ หอมมาก หอมแล้วครับเนี่ย
เฟซบุ๊กก็ยังคือว่ายัง ตอนเช้าเขาตกใจ นึกว่ามันเขา ซุ่มข่าว
อ่ะโอเค เปิดแก๊ส ตั้งกระทะให้ฮ้อนพี่น้อง ขั้นตอนไม่ยากครับอาหารอีสานเฮ็ดง่ายๆเนาะ
จักบาทก่อน
ไม่ต้องเปิด
จักบาท
พิเศษห้าสิบธรรมดาสี่สิบ
ดูแพงอยู่
สรุปพ่อสั่งอะไร
อืมทั่วไป
สามห้าก็พอ
โอ้โหสามห้าอะไรนี้ทุกวัน ชิวๆ อร่อยมากหมูยาจีนเนื้อมันยุ่ยลงคลิปไปเลย
ไม่หรอ
บอกเขาบอกว่ามันเป็น คลิปใหม่แล้วไปรีวิวใหม่ อ้าว ขัวเครื่องเทศให้หอมพี่น้อง ขอน้ำขอน้ำล้างโคกหน่อย เดี๋ยว น้ำล้างโคกหน่อย
น้ำอยู่ไม่ได้ติด
ขัวก็ต้องให้มันใหม่พี่น้องมันจะขมของมันหอม อ่ะพอหอมได้ทีแล้วก็ นำเนื้อที่เราหั่นลงไปแล้วครับ อืม หอมน่ากินมาก ไม่อยากกินหรอกอาหารอีสาน นี่เป็นอะไรก็แซ่บ เพื่อให้อร่อยเติม น้ำปลาร้าไปหน่อยครับ เพิ่มความนัว น้ำปลาร้าไปหน่อย อืมน่ากินมาก
ฉุน
ธรรมดาของอร่อย จากนั้นก็ ยกกล้องสูงหน่อย น้ำล้างครก อืมทีเด็ดเลยครับน้ำล้างครกนี่ คั่วไปเรื่อยครับ จนกว่าเนื้อจะสุกแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระเด็นกระดอง สุดยอดเลยพี่น้อง
ไปจ้ะ
นี่พี่น้อง น้ำแห้งก็เติมน้ำไปเรื่อยๆครับรอ เนี่ยถ้าใครจะมักเอ่อแบบ
ไม่มีเสียงเลยอะ
น้ำอุจุ ต้องนำจงเล้งอะไรครับ นี่ผมจะหมักน้ำนิดนึง จากนั้นก็จะปรุงเครื่องนะครับ สูตรผมนี่ใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง บางพี่น้องเลยใส่ขี้มักพวกมักเลยเดี๋ยวทุกคนมัก ผงนัวสักหน่อย แล้วก็ น้ำปลานิดนึง นี่ พอพอในเติมที่หลังเลยครับ
ยังยังไม่ได้กินกาแฟ
จากนั้นก็ ผักลงไปเลยครับ ผักชีลาว ผักจะหลายน้อยก็ต้องมักกินผักแล้วโดยเฉพาะชีลาวนี่โอ้เข้ากันดิแล้วแกงอ่อมแกงพวกขัวเนี่ยขัวยัง จริงๆอยากกินขัวหนูย้ำนี่หนูมีหนูแต่ว่า
เอากะเพราไหม
กะเพราก็ไม่ใส่หรอก ก็ต้องไปค้นยามาไม้ครับเดี๋ยวเขายุบลงไปเอง นอกจากนั้นก็ยังมีผักกระแยงนี่เด็ดแล้วครับผักกระแยงตรงนี้ครับหอม เดี๋ยวใส่ทีหลังครับ ใส่นี่หอมเนาะ หรือว่าใส่
บ่ใส่แต่ที่แหลก ใส่กระเทียม
ใส่ อ่าใบมะกรูด อ้าวบาดพี่ลองเอ้ย หอม หอมผักชีมาก
ข้าวเหนียวนะมันเนี่ย
กับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเจ้าข้าวสวยก็อร่อยครับ คิดซะว่ากินขัวหนูเนาะ วงมีหนูเอาเนี่ยแทน
ปลามันหากินยากเลย
คิดถึงงานเกี่ยวเขาดิ แกงงอมนี่แม่นเลย น้ำพอครับต้องเพิ่มน้ำ
เอามีปูเนาะพอเนาะ
น้ำอีก เดี๋ยว เดี๋ยวสีว่าน้ำบางน้ำอุจุเนาะ
บัวมันสีแห้งสนามค่อยแซ่บ ซิมก่อนนะ แซ่บบ่
รับรองว่าแซ่บแน่นอน ใจเย็นครับไม่ต้องเปิดเตาแรง
พอ พอเหรอ
ยัง
เดี๋ยว
เด็ดแล้วครับนี่ เพิ่มความหอมครับ ผักกระแยงบ้านเฮานี่พี่น้อง
ซื้อหยัง
ผักกระแยงผักกระแยง
ครับ โอ้ นั่นละหอมใหญ่ที่เราซื้อมาหน่อยค่ะ
โอเค
ปิดปะ
หยุดก่อนหยุดก่อน อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยได้ทีแล้ว ลองเอาเผ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย เมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็อร่อย ไปมักน้ำหลายน้ำน้อยน้ำอ้อเจาะ ก็ซ้ำนี่แหละครับ อันไปมักจงเล้งก็เพิ่มน้ำยิก
เอามะนาวน้ำให้พี่หน่อยไหม
ซ้ำนี่กินกับข้าวเหนียวครับคุยเอา กันน้ำก็นี่ก็กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะ ตักหาดเขาไปเลย
ไม่มีผลไม้เลย
อาหารอีสานง่ายๆครับ
เอาหนึ่งเงินในข้างนอกเจอ
แกงคั่วเนื้อใส่ผักชีลาว
ไม่เอาผลไม้
ผักจะหลายอย่างน้อยครับพี่น้องตามจริงคนก็เวียดได้ไหมเนี่ยแต่ว่า ทางนี้มากินผักเนาะ โดยเฉพาะผักชีลาวนี่ หอมใส่กันก็ผักอ่ากระแยงเนาะ